เธอเห็นว่าศีรษะเหล่านั้นยังคงยิ้มให้เธออยู่และศีรษะเหล่านั้นดูคุ้นเคยเล็กน้อยเธอตกใจตั้งแต่แรกเห็นแต่เธอบอกตัวเองว่าไม่มีผีในตอนกลางวันแสกๆนี่ยังคงเป็นยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่ไม่เชื่อในโชคลางและเทพเจ้าดังนั้นซ่งเว่ยจึงมองอีกครั้งถ้าศีรษะเหล่านั้นไม่ใช่มู่กวาและตงจื่อแล้วมันจะเป็นใครหลังจากรู้ว่าเข้าใจผิดซ่งเว่ยก็ไม่สามารถหัวเราะหรือร้องไห้ได้ดังนั้นเธอจึงลุกขึ้นไปเปิดประตูพวกคุณกลับมาแล้วเหรออืมเราทำภารกิจสำเร็จแล้วมู่กวายิ้มอย่างสดใสหมอซ่งคุณรู้สึกดีขึ้นไหมหัวหน้าจงอี้และคนอื่นๆกลับไปที่กองทัพแล้วแต่พวกเขาขอให้เราทักทายคุณในฐานะตัวแทนของพวกเขาเป็นพิเศษไม่เป็นไรแล้วซ่งเว่ยยิ้มแล้วขยับขาและเท้าของเธอดูสิตอนนี้ฉันสามารถกระโดดไปมาได้แบบไม่มีปัญหาเราไม่รู้ว่าวันนั้นคุณมีไข้เราไม่รู้จนกระทั่งวันรุ่งขึ้นจากหมอซ่งกลับกลายเป็นหมอหลิวเราถึงรู้ว่ากลางดึกคุณมีไข้สูงถึงสี่สิบองศาและคุณถูกส่งกลับในคืนนั้นเมื่อพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นทั้งมู่กวาและตงจือต่างก็รู้สึกละอายใจเล็กน้อยในฐานะผู้ชายพวกเขาควรปกป้องหมอซ่งเป็นผลให้หมอซ่งถูกงูกัดและพวกเขาไม่รู้ว่าหมอซ่งมีไข้หัวหน้าทีมส่งหมอซ่งกลับมาที่สำนักงานขนส่งสนับสนุนเพื่อรับการรักษาและให้หมอหลิวมาแทนตอนนั้นพวกเขาถึงตระหนักได้ยิ่งเขาคิดถึงมันมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกละอายใจมากขึ้นเท่านั้นอย่าพูดแบบนั้นงานของคุณคือการสร้างสะพานลอยน้ำฉันถูกงูกัดโดยบังเอิญและทำให้งานของคุณล่าช้าฉันควรจะละอายใจแม้ว่าเธอจะบอกว่าเธอรู้สึกละอายใจแต่ซ่งเว่ยก็รู้สึกอบอุ่นในใจผู้คนในยุคนี้เรียบง่ายและอบอุ่นมากพวกคุณทุกคนควรหยุดเกรงใจต่อกันงานเสร็จสมบูรณ์แล้วและพวกคุณควรพักผ่อนหลิวหยูเดินเข้ามาและเข้าร่วมการสนทนาของพวกเขาอย่างเป็นธรรมชาติมู่กวาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะและขยิบตาให้ซ่งเว่ยก่อนหน้านี้ทุกคนเป็นศัตรูกับหมอหลิวท้ายที่สุดแล้วเขาไม่ดีเท่าหมอซ่งแต่หลังจากสองวันที่เราอยู่ด้วยกันทหารในกองทัพทุกคนก็ยอมรับหมอหลิวตงจือก็พยักหน้าซ้ำๆหลิวหยูมองพวกเขาอย่างสับสนคุณกำลังพูดถึงอะไรทุกคนชื่นชมนายบอกว่านายกับฉันเป็นคู่ที่สวรรค์สร้างขึ้นฮ่าฮ่าฮ่าซ่งเว่ยหัวเราะขณะที่เธอพูดอีกแล้วเหรอโอ้พระเจ้าทำไมพวกเขาถึงมีจินตนาการขนาดนี้ช่างมันเถอะปล่อยพวกเขาไปเถอะไม่ใช่ว่าเราถูกเข้าใจผิดครั้งแรกนายจะเถียงกับพวกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงเหรอนายกินข้าวหรือยังหลิวหยูส่ายหน้าฉันเพิ่งกลับมาและทุกคนก็บอกให้ฉันมาหาเธอก่อนไปกินข้าวกันเถอะพวกเขาสองคนเดินลงไปชั้นล่างพร้อมคุยเรื่องต่างๆกันเหลือเพียงตงจือและมู่กวาที่กำลังยืนชื่นชมคู่สวรรค์สร้างอยู่ข้างหลังซ่งเว่ยหันกลับมาอย่างสงสัย พวกคุณไม่ไปกินข้าวเหรอ ฉันง่วงมาก แม้แต่หัวหน้าของฉันก็กลับไปนอนเราวางแผนที่จะงีบหลับก่อนพวกคุณกินช้าๆ ใช่เราจะไม่รบกวนพวกคุณแล้ว ขณะที่พวกเขาพูดคนเหล่านี้ยิ้มอย่างมีเลสไนและเดินจากไปด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขา ซ่งเว่ยพูดไม่ออก หลังจากที่ทั้งสองนั่งลงในโรงอาหารหลิวหยูก็ขยับเข้าหาซ่งเว่ยอย่างลึกลับอีกครั้ง ฉันเจอจงอี้ที่ที่ราบน้ำขึ้นน้ำลงฉันไม่คิดว่าเขาจะอยู่ที่นี่ด้วย อืมโลกนี้มันเล็กมากซ่งเว่ยถอนหายใจ หลิวหยูเม้มริมฝีปาก เขายังคงแย่เหมือนเดิม เขาถึงกับพูดไปว่าเราเป็นคู่รักกัน งั้นใช่เรื่องจริงไหมล่ะซ่งเว่ยถามด้วยรอยยิ้ม ไม่แน่นอน เธอคือน้องสาวของฉัน หลิวหยูตอบอย่างเรียบง่ายและสงบ พวกเขาไม่มีอะไรทำเมื่อพวกเขาอิ่มพวกเขาคิดถึงแต่ผู้ชายและผู้หญิงตลอดทั้งวันและพวกเขาบอกว่าใครก็ตามที่สนิทกันเป็นคนรักกันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เราเป็นเด็กทั้งที่ความจริงไม่มีอะไรเลยนายอย่าพูดถึงคนอื่นแบบนี้นายไม่ต้องสนใจหรอกว่าพวกเขาพูดอะไรทำไมพูดแบบนั้นมันไม่ดีต่อชื่อเสียงของเธอเลยในอนาคตถ้ามีคนชอบเธอแต่ไม่กล้าไล่ตามเธอเพราะข่าวลือนี้ลุงซ่งจะต้องตีฉันจนตายหลิวหยูไม่ได้คิดอะไรกับซ่งเว่ยจริงๆเขาถือว่าซ่งเว่ยเป็นน้องสาวของเขามาตลอดท้ายที่สุดแล้วตอนที่เขายังเป็นเด็กเมื่อเขาถูกรังแกซ่งเว่ยจะลุกขึ้นช่วยเขาต่อมาเมื่อเขาโตขึ้นเขาก็ถือว่าซ่งเว่ยเป็นน้องสาวของเขาอย่างน้อยเธอก็ปกป้องเขาเมื่อเขายังเป็นเด็กในฐานะมนุษย์เป็นเรื่องปกติที่เขาจะปกป้องซ่งเว่ยกลับมาสำหรับสิ่งที่เรียกว่าคนรักในวัยเด็กหลิวหยูไม่รู้จริงๆเขาไม่สนใจทุกอย่างโดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างชายและหญิงซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเบื่อที่สุดในโลกถ้าเป็นไปได้เขาอยากจะเป็นโสดไปตลอดชีวิตท้ายที่สุดแล้วผู้ชายมีความทะเยอทะยานในทุกทิศทางแล้วทำไมต้องผูกตัวเองกับความสัมพันธ์เร็วขนาดนี้อย่างน้อยก็รอจนกว่าจะประสบความสำเร็จในอาชีพก่อนค่อยพูดถึงความสัมพันธ์ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่คุณจะรู้สึกถึงความรุ่งโรจน์ของฮีโร่ปกป้องสาวงามซ่งเว่ยอดไม่ได้ที่จะหัวเราะความคิดของนายค่อนข้างเปรี้ยวจี๊ดแต่ฉันคิดว่ามันดีที่มีความทะเยอทะยานความคิดแบบนี้สามารถปิดกั้นปัญหาที่ไม่จำเป็นได้ท้ายที่สุดแล้วในเวลาอันสั้นนี้ฉันยังไม่อยากตกหลุมรักฉันจะรอจนกว่าจะเจอผู้ชายที่มีเสน่ห์จริงๆพอได้ยินแบบนี้หลิวหยูก็เหลือบมองซ่งเว่ยอย่างแปลกๆหลังจากอดทนกับมันครั้งแล้วครั้งเล่าเขาก็อดไม่ได้ที่จะถามว่าลู่จิ่วใช่ไหมคืออะไรซ่งเว่ยมองเขาแล้วยิ้มนิดๆในดวงตาของเธอมีแต่ความสงบหมายความว่าผู้ชายที่ทำให้เธอหัวใจเต้นแรงถ้าไม่ก็ลืมมันไปเถอะแค่คิดว่าฉันไม่ได้พูดอะไรหลิวหยูรู้สึกผิดเล็กน้อยนายอยากถามเรื่องฉันและลู่จิ่วใช่ไหมซ่งเว่ยยิ้มให้หลิวหยูทำไมนายถึงคิดว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างฉันกับลู่จิ่วเป็นจงอี้ไม่ได้เหรอแค่ความรู้สึกแน่นอนบางทีฉันอาจจะคิดไปเองแต่ตอนนี้ฉันไม่คิดอย่างนั้นแล้วถ้าซ่งเว่ยชอบลู่จิ่วจริงๆเมื่อเขาพูดถึงเรื่องนี้ซ่งเว่ยจะหน้าแดงและเขินอายแต่เธอสงบและตั้งตารอการแสดงที่ดีเห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้ชอบลู่จิ่วบางทีเธออาจจะไม่ชอบเขาซ่งเว่ยยังคงยิ้มอยู่และหลังจากนั้นไม่นานเธอก็พูดว่า ในเวลาสั้นๆนี้ฉันจะไม่คิดถึงเรื่องความรู้สึกการทำงานให้ดีและตั้งใจทำงานในสำนักงานขนส่งสนับสนุนเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งซ่งเว่ยไม่ได้ตอบโดยตรงแต่หลิวอยู่คิดว่าเธอกำลังหักล้างข่าวลือมันหายากสำหรับเธอที่จะทำงานหนักร่วมกับเพื่อนๆดังนั้นหลิวอยู่จึงยกชามบะหมี่ไปชนกับชามของเธอทำงานร่วมกันความเข้าใจโดยปริยายระหว่างทั้งสองตกอยู่ในสายตาของผู้อำนวยการเฉินเขาคิดว่ามันสะดุดตาจริงๆอย่างไรก็ตามเมื่อนึกถึงคืนนั้นเขาก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วซ่งเว่ยมีไข้สูงและร้องไห้ออกมาลู่จิวกอดเธอไว้ในอ้อมแขนของเขาแน่นและลูบแขนของเธอเพื่อให้ความอบอุ่นหลังจากขับรถจากที่ราบน้ำขึ้นน้ำลงกลับไปที่สำนักงานขนส่งสนับสนุนนานกว่าสามชั่วโมงเขาตกใจไปหนึ่งวินาทีและใบหน้าของเขาก็มืดลงอย่างน่ากลัวในขณะนั้นผู้อำนวยการเฉินมองผ่านความคิดของลู่จิ่วได้เด็กโง่คนนี้คือแต่ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเขาไม่มีโอกาสได้คุยกับลู่จิ่วเลยแค่เดาจากสถานการณ์นี้เด็กโง่ลู่จิ่วอาจจะแอบชอบหมอซ่งตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่ในชุมชนแต่เนื่องจากการมีอยู่ของหมอหลิวเขาจึงเงียบใช่ไหมด้วยเหตุนี้เองตอนที่เขาถามลู่จิ่วว่าพวกเขารู้จักกันหรือเปล่าลู่จิ่วจึงแสร้งทำเป็นไม่รู้จักพวกเขารวมถึงในสำนักงานขนส่งสนับสนุนความห่างเหินโดยเจตนาของลู่จิ่วต่อหมอซ่งและการที่เขาแอบสนใจเธอลับๆล้วนเป็นเพราะหมอซ่งมีคนที่ชอบอยู่แล้วใช่ไหมใครไม่เคยเป็นเด็กเขาเข้าใจความรู้สึกรักที่ไม่สามารถบรรลุได้นี้ด้วยเหตุนี้เองทำให้ผู้อำนวยการเฉินไม่รู้ว่าจะปลอบลู่จิ่วยังไงท้ายที่สุดแล้วหมอซ่งและหมอหลิวค่อนข้างเหมาะสมกันถ้าหมอหลิวทำตัวไม่เหมาะสมเขาจะสนับสนุนให้ลู่จิ่วไม่ยอมแพ้แต่หมอหลิวไม่มีที่ติแล้วเขาควรทำยังไงดีอนิจจาเด็กโง่คนนั้นเขาบอกได้แค่ว่าลู่จิ่วโชคร้ายจริงๆในขณะที่ผู้อำนวยการเฉินรู้สึกเสียใจกับลู่จิ่วลู่จิ่วกลับนอนหลับสนิทความเหนื่อยล้าทางร่างกายและจิตใจในช่วงสองวันที่ผ่านมาควบคู่ไปกับการประคบร้อนได้ผลอย่างมหัศจรรย์อย่างน้อยตอนนี้อาการง่วงนอนของเขาก็มากกว่าปกติจริงๆดังนั้นลู่จิ่วจึงลากร่างกายที่เหนื่อยล้าของเขากลับไปที่ห้องเขาเดินผ่านห้องของซ่งเว่ยโดยไม่หยุดอย่างไรก็ตามเสื้อผ้าของซ่งเว่ยแขวนอยู่ที่ประตูพอเขาเดินผ่านไปเสื้อผ้าก็ปลิวมาถูกหน้าของเขามันมีกลิ่นหอมของดอกไม้จางๆลู่จิวหรี่ตาลงและก้มลงเล็กน้อยขณะที่เดินผ่านอาณาเขตของเธอจากนั้นเขาก็กลับไปที่ห้องสองศูนย์ห้าแล้วนอนจนถึงตอนเย็นเมื่อลู่จิวตื่นขึ้นเขารู้สึกสดชื่นมากเขาหยิบเสื้อผ้าของเขาแล้วเดินไปที่ห้องน้ำเมื่อผ่านอาณาเขตของซ่งเว่ยเสื้อผ้าที่แขวนอยู่ข้างนอกหายไปแล้วภายในห้องมืดและห้องพยาบาลก็มืดเช่นกันเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเลิกงานแล้วและในเวลานี้พวกเขาควรอยู่ที่โรงอาหารลู่จิวเดินไปที่โรงอาบน้ำโดยตรงในเวลานี้โรงอาบน้ำกำลังคึกคักไปด้วยผู้คนที่กำลังอาบน้ำและซักผ้าทุกคนทักทายเขาอย่างอบอุ่นเมื่อพวกเขาเห็นเขาหัวหน้าทีมที่สองตื่นแล้วเหรอฉันจะช่วยคุณตักอาหารคุณสามารถอาบน้ำได้อย่างสบายใจ ขอบคุณ ลู่จิ่วไม่ได้ปฏิเสธเขาขอบคุณและรีบเข้าไปในโรงอาบน้ำ ในสถานที่ที่ผู้ชายมารวมตัวกันเรื่องไร้สาระและการหยอกล้อทุกชนิดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทุกคนในโรงอาบน้ำมองไปที่รูปร่างที่ดีของลู่จิ่วและเข้ามาขอจับทีละคนด้วยสายตาและมือที่ว่องไวลู่จิ่วโบกกรงเล็บใส่คนที่น่าเบื่อเหล่านี้ทันที ทุกคนหัวเราะ หัวหน้าทีมที่สองกล้ามเนื้อของคุณสวยมากคุณฝึกพวกมันยังไง แผลเป็นนี้มาจากไหน มันเป็นความภาคภูมิใจของผู้ชาย ด้วยรูปร่างที่ดีและใบหน้าที่หล่อเหลาแบบนี้ในอนาคตเขาควรจะแต่งงานกับภรรยาแบบไหน ในความคิดของฉันปามี่ชือจากตัวเฉิงหัวหน้าทีมที่สองของเราสมควรที่จะแต่งงานกับปามี่ชือ เธอมีชื่อเสียงในด้านผิวขาวหน้าอกสวยเอวบางและก้นกลมผู้หญิงแบบนี้ดีมาก ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าดีมากทำไมคุณไม่หาสักคนล่ะ ฉันอยากหาแบบนั้นแต่เพราะภูมิหลังของครอบครัวฉันไม่ดีคนอื่นจะไม่ดูถูกฉันเหรอ เฮ้ทำไมคิดไกลขนาดนั้น ฉันคิดว่าหมอซ่งค่อนข้างดี เธอผิวขาว หุ่นดีและเอวบาง โอ้ หมอซ่งฉันไม่กล้าที่จะคิดถึงเธอด้วยซ้ำฉันนับถือคุณจริงๆ จีพวกคุณเสียงดังจริงๆลู่จิ่วขมวดคิ้วเพราะทุกคนอุกอาจมากขึ้นเรื่อยๆ หัวหน้าทีมที่สองไม่มีอะไรเราแค่ล้อเล่น ห้องน้ำชายและหญิงถูกคั่นด้วยกำแพงซ่งเว่ยที่กำลังแต่งตัวอยู่ได้ยินทุกอย่างที่พวกเขาพูด เธอก้มศีรษะลงเงียบๆแล้วเหลือบมองคับสามสิบสี่ภายในเสื้อกล้ามสีขาวมันไม่ใหญ่เกินไปจริงๆมันสอดคล้องกับมาตรฐานของกองทัพใช่ไหมแต่ในไม่ช้าเธอก็เม้มริมฝีปากไม่สำคัญว่ามันจะสอดคล้องกันหรือเปล่าลู่จิ่วไม่ชอบเธอให้เขาไม่มีวิสัยทัศน์ซ่งเว่ยหยิบเสื้อผ้าสกปรกแล้วเดินไปล้างมือโรงอาบน้ำชายยังคงคุยกันอย่างมีความสุขอย่าล้อเลียนหมอซ่งหมอซ่งเป็นคนดีฮ่าฮ่าฮ่าเสี่ยวเหลียงคุณหมายความว่ายังไงหัวหน้าทีมที่สองของเราไม่ดีเหรอหัวหน้าทีมที่สองมีสหายจงซือเราไม่สามารถล้อเขากับหมอซ่งได้อีกต่อไปเสี่ยวเหลียงตอบอย่างจริงจังใช่ฉันเกือบลืมเรื่องสหายจงซือจากทีมประชาสัมพันธ์เธอจับตาดูหัวหน้าทีมที่สองอย่างใกล้ชิดเขาอาจจะหนีไม่พ้นคุณยิ่งอุกอาจยิ่งกว่าหนีไม่พ้นหมายความว่ายังไงสหายจงซือไม่เลวเลยใช่ไหมเธอมีชีวิตชีวาและร่าเริงมีความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างความรักและความเกลียดชังมันไม่เลวเลยแต่ฉันว่าหมอซ่งดีกว่าคุณคิดยังไงหัวหน้าทีมที่สองคุณชอบใครมากกว่าน่าเบื่อลู่จิ่วพูดแล้วเปิดน้ำน้ำร้อนที่ร้อนระอุปิดกั้นการสนทนาจากโลกภายนอกเขาไม่ชอบพวกเราทั้งคู่ซ่งเว่ยพึมพำในใจเธอไม่อยากฟังเรื่องนี้อีกต่อไปเธอซักเสื้อผ้าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้และรีบออกจากห้องน้ำหญิงในขณะที่พวกเขายังอาบน้ำอยู่ท้ายที่สุดแล้วห้องน้ำของผู้หญิงต้องผ่านห้องน้ำใหญ่ด้านนอกดังนั้นมันจะน่าอายถ้าพวกเราเจอกันโชคดีที่ไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำใหญ่และซ่งเว่ยที่ดูสดชื่นและตื่นตระหนกก็ออกไปอย่างรวดเร็วในเวลานี้หลิวอยู่ได้เตรียมอาหารให้เธอและกำลังรอเธออยู่ในห้องพักการตกแต่งในห้องของพวกเขาเหมือนกันหมดมีหน้าต่างข้างประตูโต๊ะใต้หน้าต่างเตียงและตู้ในห้องนอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีอะไรอื่นในเวลานี้หลิวอยู่นั่งอยู่ที่โต๊ะซ่งเว่ยวางอ่างเคลือบพร้อมเสื้อผ้าไว้บนโต๊ะอย่างเป็นธรรมชาติและพูดตรงประเด็น หลังจากกินข้าวเสร็จนายควรให้พวกเขาประคบร้อน คนที่กลับมาจากที่ราบน้ำขึ้นน้ำลงเหรอใช่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาแช่ตัวในน้ำมาหลายวันแล้วและพวกเขาต้องเป็นกลุ่มแรกที่ควรกำจัดความชื้นหลังจากนั้นคนอื่นๆจะเริ่มประคบร้อนทีละคนเธอมากับฉันได้หลิวอยู่ก้มหน้ากินข้าวในชามฉันจะจัดการคนมากมายด้วยตัวเองได้ยังไงไม่มีซินหนีกับเยียนหนีด้วยเหรอพวกเรามีกันสี่คนคุณสามคนสามารถจัดการมันได้ฉันยังเป็นคนป่วยอยู่หลังจากพูดจบซ่งเว่ยก็ไปที่ห้องพยาบาลใกล้ๆเพื่อยกเก้าอี้มานั่งกินข้าวกับเขาหลิวหยูขมวดคิ้วแล้วเอียงศีรษะนี่เธอคงไม่ได้หลบลู่จิ่วใช่ไหมพอซ่งเว่ยได้ยินแบบนี้เธอก็เอื้อมมือไปตีแขนเขาเฮ้ยเธอทำอะไรเนี่ยถ้านายอยากถูกทุบตีก็บอกตรงๆฉันจะไม่สุภาพซ่งเว่ยเอียงศีรษะตกลงตกลงบรรพบุรุษตัวน้อยของฉันฉันกลัวคุณแล้วหลิวหยูหลบครั้งแล้วครั้งเล่าฉันบอกนายแล้วว่าไม่ใช่นายอยากโดนตีใช่ไหมไม่ใช่ก็ไม่ใช่อย่าให้ฉันพูดเลยโอ้ยบรรพบุรุษตัวน้อยอย่าตีสิซ่งเว่ยตีหลิวหยูเพียงฝ่ายเดียวส่วนหลิวหยูหลบและขอร้องให้เมตตาทั้งห้องเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาในขณะที่ทั้งสองกำลังต่อสู้กันลู่จิ่วก็เดินมาจากบันไดเมื่อเขาไปถึงมุมบันไดเขาได้ยินเสียงคนสองคนกำลังเล่นกันอยู่บนชั้นสองเมื่อเขาเดินผ่านห้องสองศูนย์หนึ่งแม้ว่าเขาจะไม่ได้หยุดมองแต่เขาก็ยังอดไม่ได้ที่จะเห็นฉากที่ทั้งสองเล่นกันอย่างใกล้ชิดจากหางตาของเขาหน้าของลู่จิ่วมืดลงในทันทีแต่เขาทำอะไรได้อีกนอกจากเดินผ่านไปลู่จิ่วหัวเราะเยาะตัวเองเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถอยู่ห้องสองศูนย์ห้าได้อีกต่อไปมันอยู่ใกล้ซ่งเว่ยมากเกินไปและเขากลัวว่าตัวเองจะหงุดหงิดจนตายอย่างไรก็ตามก่อนที่ลู่จิ่วจะย้ายออกหลิวหยูก็มาที่ห้องของเขาพร้อมกับไม้สำหรับรมยาลู่จิ่วดูสงสัยสีหน้าของเขาไม่ค่อยต้อนรับหลิวหยูเท่าไหร่ถ้าฉันไม่ได้ทำงานฉันคงไม่มาหาคุณตอนกลางคืนคุณต้องร่วมมือกับงานของห้องพยาบาลหลิวหยูก็ดูไม่มีความสุขเช่นกันลู่จิ่วไม่ได้พูดอะไรอีกเขาถอดเสื้อกล้ามออกมันเผยให้เห็นหลังของเขาเมื่อพวกเขายังเป็นเด็กแม้ว่าทั้งสองจะอาศัยอยู่ในชุมชนเดียวกันพวกเขาไม่ได้พูดคุยกันมากนักโดยไม่คาดคิดเมื่อพวกเขาโตขึ้นพวกเขาได้คุยกันมากขึ้นหลังของลู่จิ่วกว้างมากและกล้ามเนื้อของเขาสวยมากแต่เขาก็มีบาดแผลมากมายบนร่างกายด้วยบาดแผลจากมีดบาดแผลจากกระสุนปืนหรือแม้แต่อาการบาดเจ็บเช่นแผลไหม้จากบุหรี่และแส้ไม่จำเป็นต้องพูดรอยจำพวกต้องเป็นร่องรอยที่เหลืออยู่ตอนที่เขาเป็นทหารสำหรับรอยจำพวกหลังอาจจะมาจากตอนที่เขาไปปกป้องนายพลลู่ในเมืองหลวงหลังจากที่เขาถูกปลดออกจากกองทัพไม่ว่าจะเป็นรอยที่ได้มาจากไหนการได้เห็นอาการบาดเจ็บนี้มันน่าตกใจมากจริงๆเขาเคยใส่ยาให้ลู่จิ่วมาก่อนแต่ตอนนั้นมันมืดมากจนเขาไม่สามารถเห็นบาดแผลเก่าๆได้ชัดเจนภายใต้แสงไฟตอนนี้รอยแผลเป็นทั้งหมดสามารถมองเห็นได้ชัดเจนหลิวหยูไม่คาดคิดว่าชายผู้ภาคภูมิใจของสวรรค์จะมีรอยแผลเป็นที่น่ากลัวทั่วร่างกายเขาคงทนทุกข์ทรมานมากเมื่อเขาได้รับบาดเจ็บจู่ๆหลิวหยูก็รู้สึกเสียใจกับลู่จิ่วและไม่รังเกียจเขาเหมือนเมื่อก่อนหลิวหยูไม่ได้ขยับตัวเป็นเวลานานลู่จิ่วจึงอดไม่ได้ที่จะหันกลับมามองด้วยความสงสัย หลิวหยูตอบสนองอย่างรวดเร็วและพูดด้วยรอยยิ้มว่าตอนนี้ฉันกำลังเรียนรู้เรื่องพวกนี้โปรดอดทนกับฉันหากฉันไม่เชี่ยวชาญเรื่องนี้มากนักได้ลู่จิ่วพยักหน้าโดยไม่สนใจมากนักด้วยวิธีนี้งานกายภาพบำบัดของทีมแพทย์ในสำนักงานขนส่งสนับสนุนสายจีหนานก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการมีการขูดการครอบแก้วและการประคบร้อนที่หลากหลายและมีสิ่งใหม่ๆทุกวันอาจารย์ผู้สอนคือซ่งเว่ยโดยธรรมชาติแต่เด็กฝึกงานของเธอฉลาดมากอย่างน้อยพวกเขาก็ไม่ทำให้หนูต้องทนทุกข์ทรมานมากเกินไปบังเอิญที่หนูทดลองเป็นคนขับหกคนที่กลับมาจากที่ราบน้ำขึ้นน้ำลงพวกเขาแก้ปัญหาของการที่ยานพาหนะไม่สามารถผ่านไปได้เนื่องจากระดับน้ำสูงขึ้นแต่พวกเขายังจ่ายด้วยการต้องแช่อยู่ในน้ำตลอดทั้งวันดังนั้นผู้อำนวยการเฉินจึงให้วันหยุดสามวันกับพวกเขาอย่างไม่เห็นแก่ตัวอย่างไรก็ตามพวกเขายังต้องทำกายภาพบำบัดระหว่างการพักฟื้นดังนั้นจึงสามารถใช้พวกเขาเป็นหนูทดลองได้ทำให้ไม่มีใครสามารถหนีจากการกายภาพบำบัดและการสอนของซ่งเว่ยได้รวมถึงลู่จิ่วด้วยวันนี้ก็เหมือนกันเมื่อไม่กี่วันก่อนเมื่ออาชือพาพวกเธอเข้าไปในภูเขาเพื่อเก็บโกฐจุลาลัมพาพวกเธอค้นพบพื้นที่ที่มีขิงป่าขนาดใหญ่ขิงป่าเหล่านี้ถูกละเลยจนเติบโตอย่างบ้าคลั่งครอบครองเกือบครึ่งหนึ่งของทางลาดชันดวงตาของซ่งเว่ยสว่างไสวเมื่อเธอเห็นสิ่งเหล่านี้ขิงเป็นของที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานภายนอกเพื่อปัดเป่าความเย็นและความชื้นเธอกังวลว่าจะซื้อขิงจำนวนมากจากที่ไหนแต่บังเอิญพอเธอง่วงก็มีคนยื่นหมอนมาให้เธอและหมอนนี้ใหญ่มากพอดังนั้นซ่งเว่ยจึงขุดขิงกลับมาครึ่งรถบรรทุกเมื่อเธอไปที่ที่ราบน้ำขึ้นน้ำลงเธอขอให้ซินนีและเยนนีช่วยตากโกฐจุลลัมพาและขิงให้แห้งในเวลานี้ของเหล่านี้ถูกกองไว้ในคลังสินค้าเรียบร้อยแล้วซ่งเว่ยนำพวกมันมาทำแท่งไม้สำหรับรมยาวิธีทำไม่ยากหั่นใบโกฐจุลลัมพาแห้งเป็นชิ้นเล็กๆแล้วใช้มือถูเบาๆให้ละเอียดจากนั้นใช้น้ำจากใบระฆังจีนมาผสมโกฐจุลลัมพาและยาสมุนไพรจีนอื่นๆให้เข้ากันแล้วอัดให้เป็นแท่งแค่นี้ก็กลายเป็นไม้โมซาในตำนานแล้วอย่างไรก็ตามสำนักงานขนส่งสนับสนุนมีคนค่อนข้างมากพวกเขาต้องทำไม้โมซาเป็นจำนวนมากทำให้พวกเขาไม่สามารถถูด้วยมือได้ดังนั้นซ่งเว่ยจึงไปที่ห้องน้ำนำกระดานซักผ้าหลายแผ่นมาแล้วถูใบโกฐจุลลัมพาไปมาบนกระดานซักผ้าโดยตรงและวิธีนี้ก็ทำให้พวกเขาทำได้เร็วขึ้นหลังจากนั้นซินนีก็เข้ามารับช่วงต่องานนี้ในช่วงเวลาที่ไม่ได้ทำกายภาพบำบัดพวกเขาถูโกฐจุลาลัมพาในพื้นที่เปิดโล่งที่ชั้นหนึ่งมู่กวาตงจื่อและคนอื่นๆเข้ามาช่วยเมื่อพวกเขาเบื่อในหอพักเมื่อพวกเขามีเวลาคนขับรถที่มาและไปจะมาถูโกฐจุลาลัมพาในช่วงเวลาหนึ่งอุตสาหกรรมไม้โมซาจึงค่อนข้างเจริญรุ่งเรืองสิ่งที่น่าประทับใจยิ่งกว่าคือหัวหน้าอาฉือจะเก็บโกฐจุลาลัมพากลับมาทุกครั้งที่เขาออกไปทำงานแม้ว่าซ่งเว่ยจะไม่ได้บอกเขาก็ตามนี่ทำให้มั่นใจได้ว่าจะมีโกฐจุลาลัมพาให้ใช้ตลอดเมื่อเห็นสิ่งนี้ซ่งเว่ยถึงกับต้องการตั้งโรงงานไม้โมซาแต่ตอนนี้มันขายไม่ง่ายเลยในอนาคตถ้าเธอทำขายเธอจะสร้างโชคลาภและมีชีวิตที่ดีอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามการทำธุรกิจในทศวรรษ หนึ่งพัน พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นการสิ้นเปลืองความคิดอย่างยิ่งเนื่องจากเธอสวมเครื่องแบบทหารหากใครค้นพบความตั้งใจของเธอเธอจะถูกลากไปเขียนหนังสือวิจารณ์ตนเองและถูกลงโทษซ่งเว่ยแค่คิดเกี่ยวกับมันแต่ไม่กล้าบอกคนอื่นหลังจากที่การทำไม้โมซาเป็นไปตามแผนซ่งเว่ยก็เริ่มจัดการกับขิงเธอเคยประคบร้อนด้วยหินให้กับคนที่ทำงานที่ที่ราบลุ่มน้ำขึ้นน้ำลงแต่นั่นเป็นทางเลือกสุดท้ายเมื่อสภาพในป่าไม่เอื้ออำนวยตอนนี้มีขิงแล้วหินต้องเกษียณอายุตามธรรมชาติขิงที่สามารถใช้ได้ทั้งภายในและภายนอกเป็นผลิตภัณฑ์ศักดิ์สิทธิ์ในการปัดประวัติเธอวิ่งไปที่โรงอาหารอย่างไร้ยางอายและขอให้ลุงพ่อครัวโรงอาหารช่วยสับขิงโชคดีที่ลุงพ่อครัวมีเด็กฝึกงานอยู่รอบตัวเขาเด็กฝึกงานเหล่านี้จำเป็นต้องฝึกทักษะการใช้มีดด้วยดังนั้นลุงพ่อครัวจึงมอบหมายเด็กฝึกงานให้ช่วยซ่งไว้อย่างไม่เห็นแก่ตัวและขอให้พวกเขาร่วมมือกับหมอซ่งในการสับขิงเขายังบอกทุกคนว่าพวกเขาต้องทำให้ดีที่สุดและอย่าหย่อนยานเมื่อมองไปที่หม้อขิงสับขนาดใหญ่ซ่งเว่ยรู้สึกพอใจมากหลังจากรมยาและประคบร้อนเธอกำลังจะเริ่มการใช้ขิงสับแน่นอนว่าคนที่เธอใช้ทดลองคือลู่จิ่วในเวลานี้หมอและพยาบาลในห้องพยาบาลต่างจ้องมองไปที่ลู่จิ่วด้วยสีหน้าจริงจังลู่จิ่วไม่ขัดขืนและไม่ปฏิเสธเขาถอดเสื้อกล้ามออกอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนและนอนลงตามคำแนะนำของหลิวหยูเมื่อมองไปที่หลังของเขาที่เต็มไปด้วยบาดแผลบนกล้ามเนื้อของเขาซินีและเยียนนีอดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายของพวกเธออย่างลับๆแม้ว่ารอยแผลเป็นของหัวหน้าทีมที่สองจะน่ากลัวแต่ก็ต้องบอกว่ามีความงามในความน่ากลัวซึ่งทำให้หัวใจของผู้คนเต้นเร็วขึ้นในขณะนี้ซ่งเว่ยมาพร้อมกับขิงสับในอ้อมแขนของเธอเมื่อเห็นว่าทุกคนพร้อมแล้วและแม้แต่หนูทดลองก็นอนลงแล้วเธอก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจงั้นมาเริ่มกันเลยการรักษาด้วยขิงนั้นง่ายมากคุณต้องเข้าใจหลักการของมันก่อนขิงสามารถขจัดความเย็นและความชื้นได้ซุปขิงหนึ่งชามมีประโยชน์มากสำหรับอาการไข้หวัดในเวลาเดียวกันการใช้ขิงสับทาบริเวณที่ต้องการไล่ความชื้นก็สามารถทำได้เช่นกันและยังใช้เวลาไม่นานด้วยไม่แปลกใจเลยตอนที่ฉันยังเป็นเด็กพ่อของฉันจะทำซุปขิงให้ฉันทุกครั้งที่ฉันเป็นหวัดฉันก็เหมือนกันคุณยายของฉันชอบกินขิงสองชิ้นตอนอาบน้ำ เธอบอกว่ามันสามารถป้องกันไม่ให้เป็นหวัดได้ ใช่แต่ไข้หวัดสามารถแบ่งออกเป็นเย็นและร้อนได้ขิงเป็นยาที่ดีสำหรับผู้ที่เป็นไข้หวัดจากความเย็น แต่สำหรับไข้หวัดที่เกิดจากลมและความร้อนการกินขิงจะทำให้อาการแย่ลงเท่านั้น นั่นเป็นเหตุผลที่บางคนบอกว่าขิงมีประโยชน์ในขณะที่บางคนบอกว่ามันไร้ประโยชน์ แบบนี้นี่เอง แต่มันจะดูยังไง มันคล้ายกันมากซินนีเหลือบมองเยนนีแปลกๆและไม่กล้าพูดคำที่เหลือนี่อาจเป็นทฤษฎีของแพทย์แผนจีนหรือเปล่า พวกเขาทั้งหมดเรียนแพทย์ตะวันตกและความรู้เรื่องการพยาบาลของพวกเธอก็มาจากการแพทย์ตะวันตกเช่นกัน เห็นได้ชัดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ทฤษฎีการแพทย์ตะวันตก พวกเธอรู้สึกหวาดกลัวอย่างอธิบายไม่ได้เมื่อพวกเธอคิดว่าข้างนอกแพทย์แผนจีนกำลังถูกยกเลิก อย่าคิดมาก สิ่งเหล่านี้คือการรักษาของหมอภาคสนามเมื่อไม่มียาอยู่ใกล้ๆการหายาและการรักษาในจุดนั้นเป็นทักษะพื้นฐาน เมื่อพยาบาลทั้งสองรู้สึกประหม่าเล็กน้อยหลิวหยูก็อ้าปากพูดช่วยซ่งเว่ยซ่งเว่ยพยักหน้าและหลีกเลี่ยงจุดสำคัญใช่คุณสามารถเข้าใจความรู้ในหนังสือได้โดยไม่ต้องสอนในกรณีที่คุณต้องการฉันแค่อยากขยายคลังความรู้ของคุณแบบนี้นี่เองขอบคุณหมอซ่งทันใดนั้นซินนีและเยียนนีก็เข้าใจและรู้สึกขอบคุณพวกเธอไปฝึกงานในช่วงวันหยุดฤดูหนาวและฤดูร้อนแต่ต่างจากหมอพวกเธออยู่ในโรงพยาบาลเสมอไม่ว่าจะช่วยในห้องฉีดยาหรือจ่ายยาในร้านขายยามีเทคนิคทางการแพทย์ไม่มากที่พวกเธอสามารถเรียนรู้ได้มันหายากมากที่ซ่งเว่ยและหลิวอยู่เต็มใจสอนพวกเธอแบบนี้ลู่จิ่วนอนเงียบๆแต่คิ้วของเขาขมวดเล็กน้อยในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าห้องที่เรียกว่าห้องกายภาพบำบัดค่อนข้างแปลกแต่ตอนนี้หลังจากฟังการสนทนาของหลายๆคนเขาเริ่มมั่นใจในความสงสัยของเขามากขึ้นเรื่อยๆเขายังอยู่ในเวทีของการวิพากษ์วิจารณ์เขารู้สถานการณ์ของคนที่ใช้แพทย์แผนจีนโบราณดีกว่าใครซ่งเว่ยหญิงสาวที่ไม่เคยแตะต้องสิ่งไม่ดีเลยได้แตะต้องสิ่งที่ขัดแย้งกันเหล่านี้เธอคิดว่าชีวิตของเธอง่ายเกินไปหรือเปล่าแต่หลิวหยูยังคงทำตามเธออย่างบ้าคลั่งเพียงเพราะผู้หญิงสองคนนี้หลอกง่ายไม่ได้หมายความว่าทุกคนข้างนอกจะหลอกง่ายถ้าคนที่มีหัวใจเห็นมันพวกเขาหรือแม้แต่ผู้หญิงสองคนก็ไม่สามารถหนีไปได้ขณะที่ลู่จิ่วกำลังจะลุกขึ้นซ่งเว่ยก็วางมือบนไหล่ของเขาแล้วผลักเขากลับอย่างแรงลู่จิ่วเงยหน้าขึ้นแล้วมองไปที่ซ่งเว่ยมีคำเตือนในสายตาของซ่งเว่ยอย่างไม่ต้องสงสัยนอนลงและร่วมมือกับการสอนทางคลินิกเราสามารถรอจนกว่าการสอนจะจบลงเพื่อพูดคุยเรื่องอื่นได้